เออแล้วยิ่งกลัวความตายยิ่งผวาในการมีชีวิต เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยนำไปสู่ความตายหมดเลย
เขาบอกว่า เหตุการณ์เนี่ยที่เกิดขึ้นกับเขาอะนะ คือคือเขาเศร้าแล้วเขาก็เหมือนกับ ไม่ค่อยอยากอยู่ไม่ค่อยอยากมีชีวิตใช่ไหม นี่เหตุการณ์มันเกิดว่า
อ่า
ไปไปโรงเรียน ไปที่มหาลัยแล้วก็ พอดีไปเร็วก็ไม่มีใครอยู่บนตึก
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าเม่อเม่อแบบ ไม่ไม่ค่อยมีสติอะไรเงี้ยแล้วก็เศร้าๆแล้วรู้สึกตัวอีกทีก่อนที่จะมาเขียนแมสเสจเนี่ยคือ ยืนอยู่บนเก้าอี้แหละ
อ๋อ
กำลังจะพ้นไอ้ ราวกั้นแล้วอะ แต่รู้สึกตัว
อ่าอ่า
รู้สึกตัวก็เลย
อ่า
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาคิดว่า เอ๊ะถ้าถ้าลงไปเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะ มันจะประมาณว่าพูดง่ายๆคือศพสวยไหม อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่า
อ่า
เอ้ยไม่ไม่ดีอะไม่ work ก็เลยลงมา ทีนี้คำถามที่เขาสงสัยคือ เขาไม่รู้จากจุดที่ เขายืนอยู่บนพื้น แต่ไปรู้อีกทีตอนที่
อืม
กำลังจะข้ามรั้ว ข้ามราวไปเนี่ย
อืมอืม
มันเกิดกลไกอะไรขึ้นน่ะ เราก็เพิ่งได้ยินนะแบบนี้เพราะว่า เฮ้ยทำไมมันทำไมมันมันหลุด หลุดยังไงอะ ร่างกายมันเดินเองเหรอ
สมองไง
ไม่แล้ว
สมองเวลาเราคิดเนี่ย
เออ
คิดถึงอนาคตว่าจะเป็นยังไงอะ
เออ อืม
ถ้าคิดถึงอนาคตว่าตายแล้วนะแล้วเห็นตัวเองว่าอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ย
อืม
ตัวมันลากไปเอง เพราะสมองมันลากไป
แต่จิตใจไม่รู้เนี่ยนะ
จิตใจไม่รู้เป็นไปได้อย่างเวลาสมมุติว่า เสือโผล่มาอย่างเงี้ย
อืม
เราก็วิ่งหนีใช่ไหมโดยไม่
อ๋อ อ่าฮะ
เออวิ่งขึ้นต้นไม้อะไรเงี้ยหนีเสือ
ไม่ต้อง search Google Map ก่อนเลยจะไปทางไหนเลย
จิตก็ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ไม่ต้องเลยมันมันไปแล้วร่างกายมันไปแล้วร่างกายกับสมองส่วนหลังอะ
อืม
สมองส่วนหลังมันไปแล้ว brain stem อะที่แบบว่า
อืมอืม
fight or flight or freeze อะมันไปแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันมันไปแล้ว
แต่ อันนั้นมันต้องการมีชีวิตอยู่ไง อันนี้คือแรงมันมันอยากตายเหรอ
ใช่แต่มันเป็นแต่เป็นส่วนเดียวกันมันเป็นส่วนเดียวกันแต่นั้นก็เป็นเป็นทางออกไงเพราะว่าชีวิตตอนเนี้ยมันชีวิตในโลกตอนเนี้ยมันไม่ดีเหลือเกินมันก็เหมือนเสือ
อ๋อ
แล้วจะหนีตายยังไงจะหนีจะหนีความอยู่รอดยังไงก็ต้องไปอีกโลกหนึ่ง ไปอยู่อีกโลกหนึ่งดีกว่า
คือความตายไม่ใช่ความตายความตายเป็นสิ่งที่ดีกว่าปัจจุบัน
ไม่ใช่ ใช่
เออ
เหมือนคิดคิดว่าเป็นโลกสองโลกแล้วกันสมมติว่าอาคิดเป็นสองประเทศแล้วกัน
อือฮึ
ประเทศเนี้ยมันไม่ดีบ้านเนี้ยมันไม่ดี
อืม
เอาเป็นบ้านแล้วกันเล็กหน่อย
อืมอืม
บ้านเนี้ยมีแต่ทุกข์มีแต่กรรมแล้วเราก็มองมองข้างบ้านโอ้โหเขาครอบครัวสุขสันต์บ้านสีชมพูอย่างเงี้ยเรามองบ้านนั้นบ้านนั้นไปแล้วนะมันก็จะลอยไปเองเลยอะ
อืม
เพราะว่าคิดว่าตัวเราอะอยู่บ้านนั้นแล้ว
โอ้โหแต่ถ้าถ้ามันร่างกายมันทำอย่างนี้กับเราได้อะ
อืม
วันหนึ่งเราก็ตกตึกสิ
ถ้ามันถ้าไม่มีสติไง
เออ
มันก็ตกตึก
อือฮะ
เพราะมันพยายามที่จะช่วยชีวิตเราจากบ้านบ้านนรกอันนี้ไปอยู่บ้านสวรรค์
เออ
โลกนรกอันเนี้ยโลกอันเนี้ยเป็นนรกเหลือเกินเราจะเราจะรอดยังไหมเนี่ยถูกอยู่ทุกวันอยู่ทุกวันเนี่ยมันทุกข์เหลือเกินมันมันทนทุกข์เหมือนอยู่ในกระทะทองแดงอ่ะทำยังไงทำอย่างไรเราจะหนีไปจากโลกนี้ได้เพราะงั้นก็ต้องสละ ตัวนี้กายนี้ออกไป
อืม
ทำยังไงอ่ะมันก็จะไปเองมันก็จะสละกายไปเอง
อ่าแล้วอย่างอย่างเคสเนี้ยยังไม่ตกตึกเนี่ย
อ่า
มันมัน มัน แนะนำเขายังไงได้บ้างไหม
อ่า ก็ต้องแนะนำไปหา ไปหานักจิตคุยไปหาคุย
คือต้องคุยเป็นเรื่องเป็นราวเลยใช่ไหม
เพราะว่า เพราะว่าคุยคุยว่าให้มันยอมรับ คุยให้จิตมันยอมรับโลกนี้ ถ้าอยากจะมีชีวิตอยู่อะจะคุยยังไง จะจะเรียนรู้ยังไงเพื่อที่จะทำให้ตัวเองโตในโลกนี้ได้
อือฮึ
ถ้าถ้ารู้ว่าเออ อะไรอย่างที่เราคุยเรื่อง mindset ไง
อืม
มีปัญหามาแล้วก็ปัญหาทับถมเนี่ยตายไปซะดีกว่าแต่ถ้าปัญหามาแล้วเห็นว่าเออเดี๋ยวเราค่อยๆแก้ไปเรื่อยๆเนอะเราค่อยๆแก้ไปเรื่อยมันก็สนุกดีเหมือนกันมันก็ยังมันก็เออโลกนี้มันก็มันก็ไม่เลวร้ายนี่ยังมียังดีก็มีผีเสื้อดูมีดอกไม้กุหลาบให้ดมอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อืม
สิ่งดีๆมันก็ยังมี อ่าไม่ใช่ว่าเลวร้ายหมดทุกอย่างไง
คือเอ๊ะถ้าหม่ำพูดแบบนี้มันเหมือนต้องไปหา หา สิ่ง ดีๆที่เราอยากจะอยู่กับมันหรือเปล่า เราเข้าใจถูกหรือเปล่า
ใช่ แต่ตอนนั้นอ่ะมันมองไม่เห็นไงเพราะว่ามันมันอยู่ใน tunnel vision อ่ะคือ
อ่าฮะ
อยู่ในอุโมงค์อ่ะเห็นเห็นรูเดียวเท่านั้นอ่ะเห็นรูออกจากที่นี่รูเดียวเท่านั้นเหมือนกับคนที่ตกหลุมอ่ะ
อืม
และเห็นแค่แสงสว่างอันนั้นรูเดียวเขาก็เลยตามแสงไปเรื่อยๆตามแสงไปเรื่อยๆจนกระทั่งฆ่าตัวตาย
อืม อืม
ไม่ใช่ตกตึกอย่างเดียวด้วย ผูกคอตายกินยาตายเนี่ย
อืม
มันมันมันไร้สติไงมันก็ลอยไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้หลุดจากโลกนี้ไป
อืม
อ่า
ทีนี้เออ
ทีนี้ ให้ให้ไปคุยกับคนคุยกับพระก็ได้บางทีมันถึงชะตาชีวิตไง
อ่าฮะ
แค่แค่พระหนึ่งที่เขาที่เราเล่าไปว่าแค่หมาเห่าเงี้ยมันก็สะดุ้งตื่นได้ไง
อืม
เพราะมันลอยไปแล้วอ่ะถ้าใครมาทักนิดนึงอ่ะจิ้งจกทักนิดนึงมันก็อาจจะสติมันกลับมาเพราะมันหายลอยเมื่ออ้าวสมมุติว่าเหมาะอยู่ในอยู่ในหลุมแล้วเห็นแต่แค่
อืม
ไฟสีขาวแล้วก็เป็นทางออกทางเดียว
อืม
มองไปเรื่อยๆมองไปเรื่อยๆปรากฏว่าจิ้งจกมาทัก อ้าวมองมาทักมองมาหาจิ้งจกไง
อ่าฮะ
อ้าว ตาสายตามันเปลี่ยนแล้วไงแทนที่จะมองสายสีขาวอย่างเดียวแสงสีขาวมันเห็นจิ้งจกแล้วอ้าวจิ้งจกมาจากตรงไหนวะมันมีรูออกที่อื่นด้วยเหรอมันก็เริ่มมองหาจิ้งจกก็ได้
อืม อืม
ก็แล้วแต่ชะตาชะตากรรมอีกแหละ
เพราะว่าโอเคอย่างจิ้งจกทักเนี่ย มันทักมันทักรอบนี้แต่ถ้าเกิดรอบหน้าเดินมาอีก
อืม อืม
ถ้ามีอะไรมาทักอีกก็โอเคถ้าไม่มีก็จบเหมือนกันใช่ไหม
ก็ก็เป็นชะตากรรมของเขา
ทีนี้ เมื่อกี้ที่หม่ำพูดว่า ให้ เหมือนกับ คือหา หาอะไรที่มันเป็น สิ่งที่มันทำให้โลกนี้น่าอยู่อ่ะ มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ไปปฏิเสธสิ่งที่มันไม่น่าอยู่ถูกป่ะ
อืม
มัน
แต่ตอนนั้นน่ะจิตมันตกแล้วไง
เออ เออ
จิตมันตกมันเห็นแค่แสงแสงลำเดียวเนี่ย
อ่าฮะ
มันจะมองไม่เห็นจะบอกให้เขาว่ามองรอบๆเขาก็จะมองไม่เห็นเพราะว่าตามันโฟกัสตรงนั้นแล้วอ่ะ
มันมีจุดเดียวอืม
อืม ตามโฟกัสตรงนั้นแล้วเอ่อบางทีเนี่ยสูตรยาเนี่ย ถึงใช้ได้ตอนนี้ไง
อืม
เพราะตาโฟกัสตอนนั้น
อืม
เอ่อจุดเดียวเพราะงั้นเวลาคนกินยาแก้ซึมเศร้าเนี่ย
อืม
มันจะได้ไปโฟกัสที่ตรงอื่นบ้าง
อืม
ร่างกายมันตรงอื่นจะได้มีความรู้สึกบ้าง
อืม
หรือไม่ก็บางคนก็ไปไปนวด
อืม
หรือว่าไปทำอะไรที่ ไปไปทำนู่นทำนี่กับเพื่อนๆนะตาจะได้หลุดจากโฟกัสตรงนั้นไง
อ่าฮะ
อ่าแต่ถ้าความเครียดขึ้นมาอีกทีนึงมีอะไรมีปัญหาขึ้นมาอีกทีนึง
อืม
มันก็อยากจะออกไปจากโลกนี้อีก
อืม
เพราะงั้นเพราะงั้นวิธีแก้คือว่าไปหาคนที่คุยด้วยแล้วก็คุยแบบที่ว่าจะยอมรับ ในความทุกข์นี่อย่างได้อย่างไง
อืมฮึ
อ่ามีโค้ชมีพระมีนักจิตเนี่ย หาหมอก็ได้ หรือเพื่อนดีๆจะจะยอมรับความทุกข์นี้ได้ยังไงเพราะว่าเราอยากหนีไปเพราะเรายอมรับความทุกข์นี้ไม่ได้
อืม ทั้งทั้งที่คนคนนั้นอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองทุกข์เรื่องอะไร
อ่า ใช่
ก็คือพอไปคุยมันก็อาจจะอ่ะแบบที่หม่ำบอกส้วมเต็มมันก็จะทะลักออกมาได้บ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
บางทีรู้บางทีไม่รู้
เออ
บางทีมันบอกว่าโลกนี้มันใจร้ายเหลือเกิน
เออ
ทุกอย่าง งานก็ถูกไล่ออกเมียก็ไม่ชอบแล้วลูกก็ติดยา
เออ อืม อืม
ทุกอย่างนี่ล้มเหลวหมดล้มเหลวหมดครอบครัวก็ไม่ดี
อืม
อย่างเงี้ยล้มเหลวหมดเงินไม่มีใช้
อืม
คนที่คนที่โดนไล่ออกจากงานเนี่ยหรือว่าเป็นโรคเนี่ยจะฆ่าตัวตายเยอะเพราะเขาไม่มีทางอื่นแล้ว
อือฮึ
อ่ายังยังยังนึกขึ้นได้ตอนที่เศรษฐกิจตกใหม่ๆอ่ะ
อืม
ยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะ
อืม
แล้วแล้วคนที่เช่าคอนโดหรือว่าเจ้าของคอนโดแล้วเขาไม่สร้างเพิ่มอ่ะเพราะว่าเงินหมดใช่ไหม
อืมอืม อืม
ค่าเงินบาทมันลดต่ำมากอ่ะ กระโดดตายกระโดดกระโดดตึกตายกระโดดตึกตายเยอะมากอ่ะ
อืม
ตอนนั้นอ่ะเพราะว่าอืม เป็นหนี้ยี่สิบล้านอ่ะ
อืม
จะทำยังไงอ่ะ มันก็ต้องตายไง
อือฮึ
เป็นหนี้ยี่สิบล้านมันถ้าอยู่ต่อไปเนี่ย มันมันจะอยู่ยังไงจะเอาเงินที่ไหนไปส่งเขาแล้วครอบครัวจะอยู่ยังไงเพราะงั้นฉันตายดีกว่าเอาหนี้ตายไปกับฉันดีกว่าครอบครัวจะได้หลุดจากหนี้
อืม อืม อืม
เมียกับลูกจะได้มีอิสระจากหนี้นี้แต่หนี้เนี่ยมันตายไปกับฉัน
อือฮึ
อันนั้นก็เป็นวิธีทางอย่างหนึ่ง
อืม วิธีทางอย่างหนึ่งเผาใช่ไหม
เป็นทางออก เป็นทางออกอย่างหนึ่งไง
อ่าฮะ
ทีนี้ก็อยู่ที่ว่า มันมัน คือโรคฆ่าตัวตายเนี่ย ไม่อยากให้คิดว่าเป็นสิ่งร้ายเสมอไป
อืม
เพราะบางทีเนี่ยถ้าเราถ้าตัวเราเองมีหนี้ยี่สิบล้านนะ
อืม
บางทีเราก็อาจจะฆ่าตัวตายนะ
อืม
ครอบครัวจะได้ เป็นอิสระจากหนี้นี้
อือฮึ
เพราะว่าเจ้าหนี้มันตามเราไม่ได้ไงเรากลายเป็นเราหายไปแล้วเราเป็นผีไปแล้ว
อืม
เออ หรือว่าถ้าเป็นโรคเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเป็นอัมพาตอะสมองสมองเลือดสมองแตกแล้วเป็นอัมพาตครึ่งหนึ่งอะ
อืม อืม
เราก็จะฆ่าตัวตายนะเพราะว่า
อืม
จะให้ลูกจะต้อง สามีจะต้องมาคอยดูแลต้องออกจากงานมาดูแลมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวโอเคเขารักใช่แต่ว่ากับตัวเราเองนะ
อืม อืม
ถึงแม้ว่าจะเป็นกรรมของเขาที่จะต้องมาดูแลเรานะแต่เราอาจจะเลือกตายว่ะ
อืม อืม
เพราะเราอยากเป็นของขวัญที่จะให้เขาว่าให้เขาเป็นอิสระ
อืม อืม โอ้โหอันนี้ต้องวงเล็บเลยนะเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล
อืม ความคิดเห็นส่วนบุคคลทีนี้อย่างชาวอย่างชาวพุทธเนี่ย
อืม
เอ่อ ก็มีมีส่วนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนรักกับความตายไง
อืม
สนิทกันว่าเออตายไปก็ไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องมันสัจธรรม
อืม
พระพุทธเจ้าท่านก็บอกไว้
อืม
เอ่อคนบางคนก็เลยไม่กลัวโคโรนาไวรัสเพราะว่ามันเป็นสัจธรรมอ่ะเออถ้าป่วยมาก็รักษา รักษาไม่หายก็ตายก็มันก็เป็นสัจธรรมเกิดแก่เจ็บตาย
อืม
ใช่ไหมก็ก็ไม่กลัวเขาไม่กลัวความตายเพราะเขาเพราะงั้นเขาก็ไม่ไม่กลัว โควิดเราก็ไม่กลัวโควิด
อืม
เพราะไม่กลัวความตายไง
เออพูดพูดถึงเรื่อง ความตายกับศาสนาที่แบบว่าสมมุติว่าถ้าเกิด เราเชื่อในชีวิตหลังความตาย
อืม
คือ อันนี้เราเดาว่าคนที่ฆ่าตัวตายเนี่ยเขาจะคิดว่ามันจบ
อืม
ถูกไหม ออกไปจากตรงนี้แล้วมันก็หมดละ
อ่า อ่า
อ่าอันนี้ก็ตายดีกว่าเพราะว่าอยู่แล้วมันวุ่นวายเหลือเกิน ใช่ไหมทีนี้อีกมุมหนึ่งคือ
ใช่
อ่าถ้าเชื่อว่ามันเป็นชาติชาติชาติแบบศาสนาพุทธเนี่ย หรือยิ่งฆ่าตัวตายยิ่งถูกสอนมาใช่ไหมว่าฆ่าตัวตายเนี่ยโดนหนักเลยอะไรประมาณนี้
อืม
ทีนี้
อืม
ตรงนี้เนี่ย มัน มันเป็นส่วนช่วย ทำให้คนไม่ตายไหม
ยังไงไม่เข้าใจ
ก็ อ่ะสมมุติอยากตายใช่ไหม
อืม
แล้วก็ ถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่เชื่อว่ามันมีมันมีชาติหน้าอย่างเงี้ย มันตายง่ายกว่า
อ่า อ่า
ถูกป่ะเพราะว่าก็ตายแล้วก็จบเลย
คือไปตายเอาดาบหน้าไง
เออตายแล้วก็จบ
ไปตายเอาดาบหน้าเออ
เออไปลุ้นเอา
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าคนที่เชื่อเนี่ย เขาอาจจะไม่กล้าตายหรือเปล่า
ก็มีเยอะ
เออ
ก็จะทนทุกข์ทรมานอยู่เนี่ยก็จะไม่กล้าตายก็มีเยอะ แล้วทำไงจะสอนให้เขา ถึงเออเลือกที่จะอยู่แล้วเนี่ยอยู่ยังไงให้ให้ให้มองโลกบ้างว่ามันไม่ใช่มีแต่สิ่ง
เออ
สิ่งร้ายเท่านั้น
เออ
มันมีทั้งสิ่งสวยงามและสิ่งไม่สวยงามมันอยู่ที่กายของเราเนี่ยมันจะชอบมันจะชอบตรงไหน
เออ
อืม
ก็
กายเราชอบยังไงมันอยู่ที่กายอย่างนั้นเลยบางคนก็อยากสละกายไงนั่นคือฆ่าตัวตายก็สละกายไปมันจะได้ไม่มีความไม่มีไม่มีความสุขไม่มีความทุกข์ ในการเจ็บปวดทางเป็นโรค
อืม
ทั้งหลายแหล่
อืม
อืม
เฮ้ยอย่างนี้เราเราถามหม่ำ ตรงๆเลย ว่า
เออ
ถ้าคนไข้มาหาหม่ำอะ
เออ
แล้วบอกฉันอยากตายเนี่ย
เออ
หม่ำมี เอ่อ quote unquote ว่ามีหน้าที่จะต้อง save เขาไหม
มีหน้าที่
คือไม่ใช่แบบคุยคุยกันเอ้ย
มีหน้าที่
you อยากตาย you ก็ อืมอย่างที่หม่ำบอกสมมติว่าป่วยอ่ะมีหนี้มีหนี้ร้อยร้อยล้านเหรียญเงี้ย บอก
อ่า
อ๋องั้น you ตายไปก็ดีอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ มันก็มีสูตรมาใช่ไหมเอ่อสูตรสูตรทางกฎหมายเนี่ยเราจะต้องเรานักจิตต้องทำทุกวิถีทางที่จะปกป้อง
อืม อืม
คนไข้คนนั้นไม่ให้ทำร้ายตัวเองแล้วก็ไม่ให้ทำร้ายผู้อื่นแล้วก็ไม่ให้ผู้อื่นทำร้ายเขามันมีสามกฎไงต้องปกป้องสุดชีวิตของนักจิตเลย
อืม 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 อ่า
มันเป็นกฎกฎหมายเกือบเกือบเป็นกฎหมายกฎ ศีลธรรมแหละแต่ว่าก็แรงเหมือนกฎหมายของนักจิตอ่ะ
เออ
ทีนี้ เอ่อ หน้าที่ของนักจิตคือว่าจะต้องให้เขาเซ็นสัญญาว่าเขาจะไม่ฆ่าตัวตาย
อืม
อ่ะอันนั้นน่ะไอ้สัญญาที่เขาเซ็นเนี่ยมันเพื่อปกป้องนักจิตเท่านั้น เพราะว่าถ้า
เฮ้ยนี่เพิ่งรู้ต้องเซ็นสัญญาว่าจะไม่ฆ่าตัวตาย
ใช่เพราะเขาตายไปเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องรับผิดชอบเพราะเขาเขาเขาเซ็นสัญญากับเราแล้ว
เอ้า อ๋อหมายถึงว่า
เป็นหลักฐานทางกฎหมาย
อ่า อ่า
อ่าเพราะเขาคุยกับเราแล้วแล้วเขาบอกเขาจะไม่ฆ่าตัวตาย
อ่า
แล้วว่าเราเขียนเราเขียนบันทึกเนี่ยก็ต้องเขียนไว้ว่าคุยกันแล้วแล้วคุยเรื่องนี้แล้วลูกแล้วคนไข้สัญญาแล้วว่าจะไม่ฆ่าตัวตายแล้วก็รู้ว่าถ้ามีความคิดอันนี้เกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็จะไปโรงพยาบาลทันที
อืม
อ่าซึ่ง emergency room ทันทีอย่างเงี้ยคือคือต้องต้องเขียนไว้ในบันทึกเพื่อนักจิตจะได้ปกป้องตัวเองจะได้ไม่ไม่มาโดนฟ้องทีหลัง
อืม อืมอืม
จากญาติญาติว่าทำไมให้ให้ญาติฉันตายใช่ไหม
อืมอืม
ทีนี้แต่จิตของคนเราเนี่ย จะตายเขาอยากจะตายเนี่ยทำยังไงมันก็ห้ามไม่ได้
อืม
เพราะมันเป็นจิตเออเราเตือนได้เราเตือนได้เราแค่เตือนเขาอะแล้วก็เตือนแค่เป็นบอกว่า เอ่อ stop sign อะป้ายหยุดเท่านั้นป้ายหยุดเท่านั้นเออคิดก่อนนะคิดก่อนนะแต่ว่าเขาจะพุ่งลงไปเนี่ยมันมันเป็นเรื่องของเขาอะ
อืมอืม อืม อ่าฮะ
เพราะว่าถ้าถ้าถ้าชีวิตเป็นหนี้ยี่สิบล้านเนี่ยนะหรือว่าป่วยเป็นอัมพาตเนี่ยนะ
อืม
จะบอกให้เขาไม่ตายแล้วแล้วเราไม่มีมีวิธีอื่นให้เขาไหมก็ไม่มี จะบอกให้เขาหาดูดอกไม้ดูผีเสื้อไปทั้งๆมีเงินยี่สิบล้านแล้วก็เป็นอัมพาตหรือเป็นอัมพาตเนี่ยนะมันมันมันไม่เห็นน่ะ
อืม อืม
บางคนเขาไม่เห็นไงเพราะว่าเขาสุดๆแล้วอ่ะ
อืม
อ่าก็ต้องก็ต้องปล่อยให้เขาไปก็ต้องช่วย ช่วยให้เขาตายแต่ว่าไม่ได้ส่งให้เขาตายไงแต่ช่วยให้เขาช่วยเขาคิดว่าเออ มีวางแผนอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อืม
ให้เขาวางแผนและเขาเขาคิดจริงๆก่อนว่าที่ตายเนี่ยตายเพื่อประชดหรือเปล่า หรือตายเพราะความโกรธตายเพราะมีอารมณ์หรือเปล่าเอางี้ดีกว่าตายเพราะเสียใจว่าที่บ้านไม่รักหรือว่าตายเพราะเสียใจว่าที่บ้านเนี่ยโหดร้ายกับฉันเหลือเกินหรือตายเพราะเสียใจเพราะเจ้านายไล่ออกตายเพราะโกรธเพราะว่าโลกนี้มันไม่ดีเหลือเกินอันเนี้ยเราต้องพูดจนกระทั่งคุยกับเขาจนครั้งจนกระทั่งเขาเห็นว่าที่ตายไปเนี่ยที่เขาจะเลือกตายเนี่ย
อ่าฮะ อืม อืม
เพราะว่ามันเป็น ทางแก้ปัญหาของเขาไม่ใช่ว่าไม่ใช่เพราะว่าตายเพราะอารมณ์
อ๋อเฮ้ยพอหม่ำพูดตรงนี้เรานึกภาพออกอย่างหนึ่งว่า พอถ้าได้ไปคุยใช่ไหม
อืม
หม่ำก็จะเริ่มอ่าลงรายละเอียดอ่าเรื่องนี้หรือเปล่าเรื่องนั้นหรือเปล่าเรื่องนี้อารมณ์ไหมอะไรเงี้ยเหตุผลคืออะไรอารมณ์คืออะไรตรงเนี้ยมัน
อ่า
เราว่ามันคลายละ เพราะว่า
คลายแล้ว
อย่างเมื่อกี้ที่เราถามอะว่า คนคนหนึ่งที่จะอยู่ดีๆเอาตัวขึ้นไปยืนบนระเบียงเนี่ย โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเนี่ย
อืม
เพราะเขาไม่รู้ว่า ไม่รู้รายละเอียดแล้วไงตอนนั้นรู้แค่ว่ามันมันมีก้อนก้อนหนึ่ง
ใช่มัน
ที่มันถ่วงอยู่อ่ะ ใช่ไหม
เออ
แล้วไม่รู้ว่ามันคือมาจากไหน
ใช่ใช่ อ่า
อะไรเรื่องอะไรเลยไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรที่มาที่ไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือคือ เออพูดตรงๆคือว่าขี้เต็มสมองอ่ะ
อืมเออเออ
มันก็เลยมันก็เลยคิดไม่ออก เพราะมันมองไม่เห็นแล้วมันเห็นเป็นแค่แสงแสงเดียวคือว่าจะต้องออกไปจากโลกนี้จะต้องออกไปจากกายนี้
อืม
เป็นทางทางเดียวเท่านั้นแต่พอพอคุยไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ใช่ที่ดอนพูดถึงเนี่ยถูกมันค่อยคลี่ไปคลี่ไปเรื่อยๆจนในที่สุด
อืม
ก็ ไม่ตายละ หางานทำดีกว่าก็มีคนไข้เราก็มีเยอะไม่ต้องกินยา
อืม
ก็มีสิ่งที่ดีที่สุดคือว่าจะทำยังไงถึงจะตายอย่างสงบไม่ทุรนทุราย ตายอย่างสงบ
อ่าฮะ
มีเพื่อนเพิ่งมีเพื่อนคนหนึ่งเพิ่งมา
อืม
เพิ่งเพิ่งเล่าให้ฟังว่า เขาเป็นหมอนะเขาเป็นหมอหมอมะเร็งด้วยแต่เกษียณแล้ว
อืม อืม
เขาก็มาเยี่ยมพ่อแม่เขาแม่เขาอายุเก้าสิบสอง
อืม
พ่อแม่เขา
อืม
แม่เขาก็บอกว่าอยากตาย
อืม
คำคนยังคนเรายังไงถึงจะตายได้ เขาก็บอกว่า
อืม
คนเราเนี่ย หยุดกินน้ำหยุดกินข้าวเนี่ยมันก็แห้งตายสองอาทิตย์ก็ตายแหละ
อืม
ก็บอกแค่นี้นะ หกเดือนต่อมาแม่เอาจริงไง
อืม อ่าฮะ
พ่อแม่มีชีวิตที่ลำบากมากและพ่อเป็นคนที่เกเรอ่ะแบบ หุนหันพลันแล่นอะไรเงี้ย
อ้าวแล้วแล้วแม่หยุดกินน้ำกินข้าว
แล้วก็ อืม
อ้าวแล้วแล้ว
ใจเด็ดใจเด็ดมากเลย
ก็ทรมานนะ
ทรมานสิ
เออ
พอพอหยุดได้สามวันเนี่ยสุดไงช็อกร่างกายมันช็อกพอสามวันปุ๊บร่างกายมันเริ่มช็อกเขาก็เลยเข้าที่นี่มันมีเขาเรียกว่า
อืม
hospice ไงคนที่ดูแลผู้ป่วยใกล้ตายอ่ะ
อืม
พอพอเข้า hospice ปุ๊บ hospice เขาก็จะให้ยามอร์ฟีนให้ยาแก้ปวดให้ยาที่จะว่าทนความปวดได้ไง
อืม อืม
เออ สองอาทิตย์ไป
อืม
อ่าสิบอาทิตย์สิบวันสิบวันก็ตาย
อืม
เพราะเขาเป็นหมอเขาก็เลยช่วยแม่ตาย
อืม อืม
ช่วยแม่ช่วยแม่ให้ตายอย่างสงบพ่อแม่และแม่ตายแบบแล้วเขาจะสวดมนต์กันทุกวันสวดมนต์แบบร้องเพลงอ่ะสวดมนต์กันทุกวันทุกวันแล้วแม่ก็ยิ้มแล้วก็มีสองวันก่อนสุดท้ายเนี่ย
อืม
มันเริ่มเจ็บแล้วไงเริ่มเจ็บมากเพราะมันแห้งมากอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วแล้วแล้วไตมันเริ่มวายอะไรมันเริ่มวายไปหมดแล้วไงปอดเริ่มวายอะไรเงี้ยหายใจไม่ค่อยออก
อืม
ร่างกายอวัยวะมันรู้เขาก็บอกว่า จะต้องให้ยา sedation แล้วอะยายาทำให้มึนๆน่ะ
อืม
ใช่ไหม ถ้าถ้าให้ยาอันนี้ไปเนี่ย จะคุยกันไม่ได้แล้วนะ
อ่าฮะ
แม่ก็บอกเอาเลยไม่เป็นไร พอคุยกันมาเยอะแล้วแล้วก็เป็นลูกที่รักไง
อืม
ก็ก็ก็ให้ยาแล้วก็เลิกคุย
อืม
แต่แม่ก็ตายแบบยิ้มสงบแบบรู้รู้ว่าตัวเองกำลังไปกับโลกใหม่ไง
อืม
เก้าสิบสองแล้วด้วย
อืม
เออแล้วยิ่งกลัวความตายยิ่งผวาในการมีชีวิต เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยนำไปสู่ความตายหมดเลย
อืม
ก็คิดดูถ้าถ้าเป็นถึงขั้นที่ว่าเขายอมตายเนี่ยนะแสดงว่าโลกโลกเนี้ย
อืม
เขาเขาเขายอมแพ้แล้วนะยอมแพ้ที่จะอยู่ในชีวิตนี้อยู่ในโลกนี้แล้วอะ
อืม อือฮึ
ยอมแพ้ล่ะ
ทีนี้เราถามในมุมมองของจิตวิทยา
อืม
มันมีความเชื่อว่าสิ่งที่เราคุยกันเนี่ยเช่นบอกตายก็ได้นี่
อืม
ถ้ามันมีเหตุผลถ้ามันมีสิ่งที่คุณคิดแล้วไตร่ตรองแล้วอยากตายก็ตาย
อ่า
คนส่วนใหญ่ก็จะมีความเชื่อว่าพอไปพูดแบบนี้มันเหมือนไปยุให้คนที่อาจจะยังไม่อยากตายไปตายหรือคนที่
อ่า
เอ่ออาจจะไม่มีใครช่วยอยู่อ่ะพอได้ฟังก็บอกอ้าวตายก็ได้เอองั้นเราก็ตายเลยแล้วกันอะไรเงี้ย
อืม
มันมันเป็นจริงอย่างนั้นไหมว่าการที่มีคนคนนึงมาบอกว่าการฆ่าตัวตายไม่ผิดมันทำให้คนไปฆ่าตัวตายเพิ่มมากขึ้นไหม
อืม เราไม่คิดอย่างนั้นนะ
อ่าฮะ
คนคนที่จะทำแล้วเนี่ยไม่ว่าจะพูดยังไงเขาก็จะทำคนที่ไม่ทำเนี่ยพูดยังไงเขาก็ไม่ทำ
อืม อืม
<laughs> คือคือเขาไม่ใช่ว่าจิตของเราเนี่ยมันไม่ใช่ว่าหัวอ่อนขนาดนั้นไง
อืม อ่าฮะ
อย่างคนที่ว่าเอ่ออย่างไงหนังโจ๊กเกอร์เงี้ยเงี้ยใช่ไหมบอกว่าเอาหนังโจ๊กเกอร์ออกมาเนี่ยหนังรุนแรงมากคนจะฆ่าตัวตายหรือจะมีประท้วงกันเยอะใช่ไหม
อ่า อืม
มันมันไม่ใช่หนังอ่ะมันเป็นที่ตัวเขาอ่ะอย่างที่
อืม
อย่างที่ดอนถามคราวที่แล้วว่าเด็กเรียนเล่นเกมเนี่ย
อืม
เล่นเกมไอเล่นเกมอะไรนะ
เล่นเกมที่ยิงยิงกันอ่ะ
Grand Theft Auto อะขโมยของแล้วก็ขโมยแล้วก็เดินแล้วก็ยิงนู่นยิงนี่ไม่สนใจใครเนี่ย
อ่าฮะ อืม
เด็กคนที่เล่นแล้วก็โอเคก็มีแต่คนที่เล่นแล้วก็บ้าไปเลยก็มี
อือฮึ
มันก็แล้วแต่จิตของเขาด้วยว่าเป็นยังไงแล้วคนรอบข้างเป็นยังไง
คือมันไม่ใช่เหตุผลร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่
ถูกไหมล่ะ
นักนักวิทยาศาสตร์เขาบอกมาแล้วนะว่าไอ้ยีนจีนยีนยีน <laughs> ยีนในตัวเราเนี่ย
จะเอาภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ตัวยีนภาภาษาไทยเรียกว่ายีนใช่ไหม
ยีนยีน
ยีนในตัวเราเนี่ยไม่ใช่ว่ามาจากปู่ย่าตายายแล้วใช่มันมาจาก X โครโมโซม Y โครโมโซมเนี่ยมันมาอยู่ในตัวเราตัวเซลล์ทุกตัวเนี่ยมันมาอยู่ในตัวเรามาจากปู่ย่าตายายก็ลากมาทั้งหมดโลกทุกอย่างเนี่ยก็มาอยู่ตัวเราโลกทางจิตด้วยอยู่ในตัวเรา
อือฮึ
มันอยู่ในตัวเราเนี่ยมันเป็นมันเป็นตัวแบบว่ามันเป็นตัวอยู่ในตัวเราเท่านั้นแต่ว่าถ้าไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มาสะกิดตัวนั้นมากๆอ่ะตัวนั้นมันก็เหมือนเหมือนเมล็ดพืชอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม
สมมติว่าเอาเป็นว่าเอ่อ ดอนไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาถุงหนึ่งเนี่ยแล้วเป็นเมล็ดผสมทุกอย่างเลยมีดอกกุหลาบดอกทานตะวัน แล้วก็มีกะหล่ำปีมีผสมทุกอย่างอ่ะคือเขาให้เขาให้ดอนมาถุงหนึ่งเนี้ย
อืม อ่า
แล้วแล้วแล้วดอนก็มาปลูกใช่ไหมแต่มามาปลูกมาปลูกตรงที่ตรงที่ดอกกะหล่ำปีมันมันขึ้นดีมันก็ขึ้นดอกกุหลาบมันไม่ขึ้นอ่ะ
อืม อืม อืม
เพราะว่ามันไม่มีแดดอะไรอย่างเงี้ย เมล็ดพันธุ์มันงอกไง แต่เมล็ดพันธุ์ทุกคนน่ะมันมีมีทุกมีทุกแบบเพียงแต่ว่า
อืม
อันนี้งอกง่ายกับงอกไม่งอกยากไอ้ที่งอกง่ายเนี่ยแล้วไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันยิ่งทำให้งอกง่ายขึ้นไปใหญ่เนี่ยนะมันก็เลยยิ่งบานปลายไง
อืม อืม
แต่คนที่มีเมล็ดพันธุ์อยู่แต่มันงอกยากแต่ไปอยู่สิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีกับเมล็ดพันธุ์นั้นมันก็เลยไม่งอก
อืม
หรือว่า สลับกัน เม็ดที่งอกง่ายเนี่ยนะ คือคือที่บ้านเป็นโรคจิตเยอะแต่ว่ามาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ทำให้มันไม่งอกมันก็ไม่งอก
อืม
เออมันแล้วแต่สิ่งแวดล้อมกับตัวเซลล์ด้วยไม่ใช่ว่าเซลล์อย่างเดียว
อืม
เออ แต่ว่า เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นหลักฐานเยอะแยะหมดเลยนักวิจัยก็ทำมาแล้วเขาก็แย้งมาแย้งมาเตือนมาเตือนมาตลอดเลยแต่ว่า มันมันขายไม่ได้ไงจะมาขายสิ่งแวดล้อมว่าเออมันอยู่กับสิ่งแวดล้อมนะอยู่สิ่งแวดล้อมดีไม่ดีอะไรเงี้ยนะมันมันมันทำขายไม่ได้อะแต่ว่าถ้าเราบอกว่าถ้าเราโทษไปเลยว่ามันอยู่ที่เซลล์ของยูนะแล้ววิธีที่จะแก้เซลล์ของยูนะคือว่าจะต้องกินยา
อืม
อ่ามันก็ขายยาได้ใช่
อืม
แต่สิ่งแวดล้อมมันขายไม่ได้ มันขายยากยามันขายง่ายกว่า
อืม อืม
คนคนก็เลยแบบบ้าอย่างอย่างแองเจลิน่าโจลี่ไงเขามีเซลล์เซลล์มะเร็งเต้านมไง
อ่าฮะ เออ ใช่
ซึ่งความเสี่ยง
ตัดทิ้งเลย
เออความเสี่ยงน้อยมากแต่ไปตัดทิ้งอ่ะโอ้โห โอ้ยทำลายร่างกายตัวเองมากเลยแต่มันก็เออมันก็ของเขา
มันก็เป็นความเชื่อของเขาอะเนาะ
มันเป็นความเชื่อของเขาอืม
เออ เนี่ยก็เลยเออพอเรามาคุยถึงเรื่องนี้เนี่ย
เอาที่เอาที่ทุกคนสบายใจ <laughs> เอาที่ทุกคนสบายใจเอาเอาให้ทุกคนมีความสุขเป็นไปไม่ได้ไงเอาแค่สบายใจพอละ
อืม